รถด้อะไนได้มาตลดนี้มาตลาดนี้กูซื้ได้เสนไข่เลยเส้นกี่จุดก็ได้บ้านเรอที่สระละกันนะฮ้เฮ้ยเดี๋ยวใส่ใส่อะไรกัน